อืมแซนด์วิชไข่อร่อยนะคะ
ไม่ใช่สูตรดาวหรอกค่ะสูตรวายุเขา ไม่ทันเหรอคะ
เออพอดี เออพี่ต้องรีบอ่านเอกสารอะไรบางอย่างอะค่ะ เดี๋ยวดูดาวทานให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันก็ได้ค่ะ นะคะ
ค่ะ
ชื่นมื่นกันเหลือเกินนะ กินอาหารกลางวันด้วยกันหัวเราะกันไปมา มีความสุขกันเหลือเกินนะหน้าด้าน
สิมันเกินไปแล้วนะ
เกินไปยังไงฉันเป็นเมียของคุณฉันมีสิทธิ์ที่จะหึงหวงคุณแล้วมันเป็นใคร ผัวมันก็มีอยู่แล้วมายุ่งกับผัวคนอื่นอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นชู้
มานี่เลย
ฮะ
มานี่สิ
ประโยคที่พี่สิว่าดาวเมื่อกี้ ควรเก็บไว้พูดกับตัวเองมากกว่านะคะ
เฮ้ยไป เป็นอะไร มามองฉันแบบนี้ทำไม ฉันทำอะไรผิดเหรอ
พูดมาได้ไม่อายปากว่าไม่ได้ทำอะไรผิด
ฉันทำอะไรผิดล่ะ ถ้าฉันทำอะไรผิดไปอ่ะก็พูดมาดิ ยิ้มอะไร
ของแต่โคตรเง่าสักหลาดหรือไงวะ ถึงได้เยอะขนาดเนี้ย
นั่นดิ ห้องแกก็ไม่ได้ใหญ่ แล้วจะไปเก็บไว้ตรงไหนเนี่ย
เอาเถอะครับพี่ๆครับรีบๆคนเลยครับ อย่าบ่นให้มากนะถ้าเสร็จเร็วเนี่ยเดี๋ยวพาเลี้ยงโอเคไหม
แบบนี้ค่อยมีแรงขึ้นหน่อย ไปเว้ยพิมพ์ให้ไวให้ไว
เฮ้ยนี่ เลิกทำแบบนี้กับฉันได้แล้ว
เกิดหวงตัวอะไรขึ้นมาเนี่ยจับนิดจับหน่อยก็ไม่ได้
เฮ้ยหืมไม่ได้เว้ย ต่อไปนี้แกเลิกแตะเนื้อต้องตัวฉันเด็ดขาด เพราะแก ฉันถึงเรตติ้งตกไม่มีคนมาจีบ
มันเป็นวันนั้นของเดือนเหรอวะ
ไม่รู้ คิดถึงผมเหรอครับ
ใช่ค่ะ คิดถึง คิดถึงมาก วายุ เมื่อกี้ฉันเจอพี่สีด้วยล่ะ
เหรอครับแล้ว เขาทำอะไรหนูดาวหรือเปล่า
ก็ไม่เชิงอะ แต่คำพูดของเขาอะเกือบทำให้ฉันหลุดปากว่าเขามีคนอื่นลับหลังพี่วัดไปแล้วอะ
หนูดาวครับผมว่า เราอย่าเข้าไปยุ่งเลยดีกว่านะครับ มันไม่ใช่เรื่องของเราอะ
แต่มันเป็นเรื่องของพี่วัดนะ คือฉันอึดอัดมากอะ เหมือนตัวเองกำลังทรยศพี่วัดยังไงก็ไม่รู้อะ
ผมว่า หนูดาวคิดมากไปนะครับ คือมันเป็นเรื่องของเขาสองคนน่ะ ให้เขาไปจัดการกันเองดีกว่าไหมครับ
วายุว่า ฉันไม่ควรบอกพี่วัดใช่ไหมอะ คือฉันรู้สึกผิดมากเลยอะ
หนูดาวไม่ต้องรู้สึกผิดแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับคือถ้าหนูดาวไปบอกคุณทรงวัฒน์ คุณวศินีไม่ปล่อยหนูดาวไปแน่ครับแล้วผมก็เชื่อเลยว่าคุณวศินีเขาทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วอะ หนูดาวรับปากกับผมได้ไหมว่าจะปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปอะอย่าไปยุ่งนะครับ สัญญากับผมนะ
ค่ะ สัญญา
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah อยาก